โอเคครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปูดปั้ง ChannelTH นะครับ วันนี้ เราจะมา ป้อนยาแมวให้ดูกันนะครับ ว่าไอสิ่งที่ทุกคนแบบ บอกว่ามันยากหลายๆคนบอกว่าอู้ยากมากเลยทำยังไงดีป้อนยาแมวไม่ยอมกินอะไรแบบนี้นะครับผม ทางผมเดี๋ยวผมวันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีป้อนยาให้ดูนะครับผม เป็นยาเม็ดนะครับผมอันนี้คือเป็นยาถ่ายพยาธินะ นี่นะผมซื้อจากคลินิกคลินิกเท่านั้นนะเป็นเป็นยาถ่ายพยาธินะครับผมจะป้อนยากไหมเดี๋ยวผมทำให้ดูนะอันนี้ผมจะทำคนเดียวนะมันมีสองกรณีก็คือ อย่างแรกคือเราป้อนคนเดียวนี่ในกรณีที่แบบว่าเราชินกับน้องแล้วน้องชินกับเราแล้วก็จะอาจจะป้อนง่ายหน่อยก็คือจับคนเดียวแต่คือ อันที่สองก็คือต้องมีคนช่วยจับนะครับไม่ใช่ป้อนแมวเด็กนะนี่ป้อนแมวโตนะ <laughs> พอดีน้องน้องเดินไปนู่นแล้วเดี๋ยวค่อยเอามานะครับ อืม
ก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนเนี่ย เห็นไหม
นี่ยาถ่ายพยาธินะป้อนเองได้เลย
สั่งสั่งในคลินิกเท่านั้นนะ ก็คือไปบอกหมออ่ะหมอเขาจะให้ตามน้ำหนักของน้องแมวของน้องตัวแมวอ่ะก็คือไปบอกน้ำหนักเขาเท่าไหร่เขาก็จะให้ยาแบบนี้มาเนี่ยเห็นไหม
มา
นี่อืม
ลุยครับลุย ยากไม่ยากอย่าดูกันเออหรือบอกข้อที่สามก็คือถ้า ถ้ากลัวน้องข่วนนะครับคือใช้ผ้าพันเดี๋ยวผมจะพันจะพันเป็นตัวอย่างให้ดูกับน้องๆนะครับว่าพันยังไงนะครับผมเวลาป้อนยานะครับ
อืม อืม
นะเออ
อืม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปหาน้องมาก่อนนะครับผมเอาคุณแม่บิงเลยครับคนแรกนะครับ
เดี๋ยว ไปหาคน ไปคุณแม่ เพราะว่าน้องกินตอนนั้นน่ะน้องกินอะไรนะกินรกเหรอใช่ไหม
อืมเวลาน้องคลอดน้องจะกินรกก็คือมันมันเป็นของสดคือเราจะต้องถ่ายพยาธินะครับผม
นะลูกอ่ะ
มา
มาค่ะ
จะกลัวครับรู้ตัวว่าจะได้กินยา <laughs> จะมีอาการกลัวเป็นทุกคนเลยครับเม็ดประมาณนี้นะครับผมเห็นไหม
เออ นั่นแหละ นี่เป็นยาถ่ายพยาธินะทุกคน
นี่ถ่ายพยาธินะครับสามารถป้อนเองได้นะไม่ต้องไปถึงคลินิกให้หมอป้อนให้ก็ได้นะครับผมเราต้องฝึกนะครับ อะไรที่ยากๆนี้เราต้องฝึกนะครับผมจะได้ชินนะฮะ นี่คือผมจะป้อนเองคนเดียวนะครับไม่มีใครช่วยจับนะ
อืม
ถามว่ายากไหมเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูนะครับดูให้ทันนะ
อืม
คือขั้นตอนแรกคือไม่มีไม่มีเครื่องมือนะมือสองมือนะอืม
อืม
ง้างปากน้องก่อนเลยมือมือซ้ายนะครับผมมือซ้ายแหย่ไปที่ตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวมือเนี้ยเราต้องยัดให้เร็วนะครับยิ่งเร็วยิ่งดีนะห้ามมีครั้งที่สอง
อืม คือต้องมีให้รอบเดียวคือให้จบอ่ะเออ
อ่ะนะดูนะสามสองไปนะครับ
เออ
อืม
เออ
เห็นไหมครับ
เห็นไหม
เรียบร้อย
เออน้องก็กินไปแล้วนะทุกคน
ไปแล้ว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 
เนี่ย เขาจะไม่ชอบกินยาคือ
เรียบร้อย
ทุกสัตว์ก็ไม่ชอบกินยาหมดแหละแต่คือเนี่ยเรามาสอนวิธีป้อนง่าย
ง่ายไหมครับผมดูทันไหมไม่ไม่ทันก็ย้อนคลิปดูนะครับผม
ๆอืม
มันต้องแบบว่าข้างนี้ข้างนี้ง้างนะง้างง้างปากน้องแล้วคือข้างนี้จับยาแล้วปุ๊บอย่างนี้เข้าไปเลยล้วงเข้าไปเลยอย่างนี้คือ
อืม
ต้องต้องให้ถึงจุดที่น้องกลืนนะครับน้องจะไม่คายหน่อยแต่ถ้ารอบแรกไม่สำเร็จรอบสองงานเข้าครับผม
ก็ ก็คือ ล้วงล้วงให้ลงคอให้ลึกมากที่สุดนะทุกคนก็คืออย่าให้มันโดนลิ้นเห็นไหมก็คือเวลาแมวที่โดนลิ้นอ่ะแบบเวลา
อืม
กินยาแล้วอะไรนะน้ำลายจะฟูมปากอ่ะ
อืม เวลาแบบป้อนผิดวิธีถ้าแบบว่าใส่ปากน้องแล้วบีบปากให้น้องกลืนอย่างนั้นไม่ได้นะผิดนะครับผมนะ
เออ อืม อืม อืม
น้ำลายฟูมปากแบบน้ำหูน้ำตาไหลคือมันก็รู้อยู่ว่ายาขมนะ
อืมสงสารน้อง อืม
คือเราจะต้องมีวิธีป้อนแบบนี้นะครับผมไม่มีวิธีอื่นนะผมว่าวิธีนี้ผมดูหมอมาเลยนะเวลาเราไปคลินิก
อืม
เออไปฉีดวัคซีนรับวัคซีนเนี่ยทางหมอเขาจะป้อนยาถ่ายพยาธิใช่ไหมแล้วคือเวลาสังสังเกตแล้วเวลาหมอป้อนหมอจะแบบรุบเข้าไปเลย
อืม
แล้วเราก็มองดูเอ๊ะ
เราก็สังเกตเอา
ง่ายแค่นี้เองเหรอป้อนยาคุณแม่บิงเรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนง่ายไหม ถ้าง่ายคอมเมนต์หน่อยนะใครดูจบนะทำตามได้เลยนะครับผม สิ่งที่ยากสุดในการป้อนยาแมวนะครับผมคือการกลัวโดนกัดนะครับ
อืม
เพราะทุกคนจะคิดว่าเวลาเรายัดนิ้วเข้าไปในปากน้องน้องอาจจะงับก็ได้นะครับผมแต่คือจริงๆไม่ต้องกลัวครับน้องไม่งับนะน้องจะแบบว่าแค่จะสะบัดตัวออกมาเฉยๆนะน้องจะไม่ได้แบบว่ากึ๊บอย่างนี้นะครับน้องแค่จะสายสายหน้าเฉยๆไม่มีอะไรนะคือถ้าแมวตัวไหนแบบดื้อมากดุหน่อยไม่ชินกับเรานะครับผมแนะนำให้พันผ้านะครับผมเดี๋ยวจะพันให้ดูเลยผมพันแมวเด็กให้ดูนะ
อันนี้แค่สาธิตนะ
สาธิตสาธิตให้ดูอืม
อืม
อ่า พันเงี้ยได้ครับผมพันให้มือน้องอ่ะเหลือแค่หัวน้องอย่างเดียวพันเงี้ยก็ได้นะไม่อันนี้เทคนิคแบบนี้ไม่ตายตัวนะครับผม กางผ้าออกก่อนก็ได้นะอ่ากางผ้าออกก่อน น้องวาง ปึ๊บ รวบมือน้องไว้อ่าให้น้องนอนอะไรอย่างนี้ ปึ๊บห่อไปไส้กรอกเลยหมุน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  อืม ห่อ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  ปึ๊บ <laughs> เนี่ยผม
เสก
อันนี้ผมแค่ทำให้ดูนะมันอาจจะไม่แน่นนะ
เออแล้วทำไงให้ให้มือให้แขนอะอยู่อยู่ข้างในผ้า
นี่ผมนี่นี่ อ่าให้มือให้แขนจุ่มไว้เลยอย่างนี้นะครับนี่แล้วก็ต้องมีคนช่วยด้วยนะประมาณนี้นะเห็นไหม
เออ อืม อันนี้สำหรับแมวที่ดื้อๆหน่อย
แมวดื้อๆหน่อยนะ
น่ารักจัง ทุกคนดู เหมือนก้อนอะไรสักอย่าง
กันกัน น่ารักไหม
น่ารักมากเลย
นี่ครับผมประมาณนี้นะ
จุย
นะ ก็คือนี่ผมพันแค่แบบ เบาๆนะคือแบบเออแต่จริงๆก็ประมาณนี้เนี่ยแต่ทุกคนต้องพันให้แน่นนะครับผมพันแบบว่า กะแบบว่าไม่ให้น้องแบบดิ้นออกมาได้อะไม่งั้น น้องจะข่วนแขนนะครับสำหรับแมวที่ดื้อๆนะ
อืม
อ้าวหลับแล้วเหรอ หลับแล้วเหรอคะ เออ
นอนเนี้ย
<laughs> อ่าโอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมมาสอนวิธีป้อนยาง่ายๆนะครับผม
นอนเนี้ย
ไม่ยากเลยใช่ไหมครับทุกคน แค่นี้เองนะครับใครดูไม่ทันก็ไปย้อนคลิปดูได้นะครับผมส่วนวิธีที่สองอ่ะ มันก็จะไม่ค่อยต่างจากวิธีนี้เท่าไหร่เพราะว่าเราต้องมีคนจับ
อืมก็เหมือนกันอะเหมือนวิธีที่หนึ่งวิธีป้อน
ใช่ไม่ต่างกันแต่คือถ้าจะให้ปลอดภัยผมแนะนำพันผ้าแน่นๆแค่นั้นเองครับวิธีก็วิธีป้อนก็เหมือนวิธีแรกเลยที่ผมทำให้ดูนะ โอเคสำหรับคลิปอ่า
สอดนิ้วเข้าข้างๆปากน้องอะ
นั่นแหละ หนึ่งมือซ้ายง้างปากมือขวาจับยายัดเอื้อกนะครั้บ
ขางๆนะคะข้างปากนะทุกคนอย่า
ข้างๆนะอย่าอย่ายัดอย่างนี้นะอย่างนี้ไม่ได้นะ
อย่ากลางนะกลางกลางน้องงับมือเลยนะอืม
อ่า นี่ครับผมข้างๆอย่างนี้นะจับปุ๊บสองมือฝั่งนี้ยัดนี่ยัดเข้าข้างๆแบบนี้นะเห็นไหม
อืม ข้างๆเออ อืมข้างปากน้อง
ถ้าถ้าถ้าคุณแบบอ้าปากน้องจะยัดงี้ไม่ได้นะน้องน้องไม่กินแน่นอน
อืมอืมงับ อืม
โอเคเท่านี้ครับผมคลิปนี้ ก็เล็กๆน้อยๆครับผมจากที่เราแบบเออประสบการณ์เรานะก็ประมาณนี้ครับผม เลี้ยงมาอะไรมาแล้วก็ฝึกเอาเองทำเอาเองนะครับพยายามทำเอานะครับไม่มีใครช่วยได้ครับผมนอกจากเราพยายามทำเองนะครับ เพราะว่าไม่เยอะไม่แยะเลยบางบางทีผมเห็นตามกลุ่มนะผมก็สิงอยู่หลายกลุ่มแหละอืม บอกน้องป้อนยายากอย่างนั้นป้อนยายากอย่างนี้นะครับผมก็ผมว่ามันไม่จริงนะอืม เวลาไปคลินิกรับวัคซีนเราก็เห็นหมอป้อนยาให้ทุกรอบก็คือหมอแบบ ปุ๊บปุ๊บคือเสร็จเลยคือเราก็งงกันเออเราก็ทำตามดูเราก็จำจำเอานะครับ นะตอนนี้ ส่วนคลิปต่อไปนะครับผม อ่าเห็นอาหารไหมเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับอาหารน้องแมวหนึ่งเดือนกันว่า จะหมดเท่าไหร่ซื้ออะไรใช้ตัวไหนดีนะครับแล้วก็พวกทรายพวกอะไรพวกนี้นะครับผมใช้ตัวไหนดีดับกลิ่นดีอะไรอย่างนี้นะครับผมผมจะมาแนะนำในคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตาม Subscribe ปูดปั้ง Channel ที เพชร ไว้ด้วยนะครับผม เพื่อจะรับชมคลิปใหม่ก่อนใครนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเด็ก
เด็กๆเอายาย
ๆเด็ก
ยายมาลูก โอเค
ๆ
เอ๊ะ
ครับผมอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับรอชมคลิปใหม่ได้เลยนะครับผมขอบคุณครับ บาย <laughs>